ผมมีแอปดีๆ มานำเสนอสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงครับผม แต่ว่าฟังเพลงในที่เนี้ยไม่ได้ฟังเพลงธรรมดานะครับผมฟังเพลงแล้วได้เงินครับผม ของรางวัลนะครับผมก็จะมีบัญชี PayPal หนึ่งดอลลาร์ PayPal สามดอลลาร์ PayPal หกดอลลาร์นะครับผมก็มีหูฟังนะครับผมนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ลำโพงนะครับผมแล้วก็มี Google Pay ด้วยครับสิบดอลลาร์นะครับผม PayPal สิบดอลลาร์ PayPal ยี่สิบดอลลาร์แล้วก็มีโดรนนะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel C A M BKK นะ โอ้ทุกคนครับมาพร้อมกับทรงผมใหม่นะครับผม หลายๆคนคงอาจจะยังไม่ค่อยชินนะครับผมผมเองก็ยังไม่ค่อยชินหน้าตัวเองนะตอนนี้เลยนะฮะ <laughs> ยังจัดทรงผมทรงอะไรอย่างเงี้ยยังทำไม่ค่อยเป็นนะผมมือใหม่เข้าวงการแฟชั่นทำผมนะครับผม <laughs> โอเคครับวันนี้เราเข้าเรื่องกันดีกว่านะผมผมมีแอปดีๆมานำเสนอสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงครับผมแต่ว่าฟังเพลงในที่เนี้ยไม่ได้ฟังเพลงธรรมดานะครับผมฟังเพลงแล้วได้เงินครับผม เป็นแอปอะไรนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคนแอปตัวนี้มีชื่อว่าแอป Current นะครับผมอ่าเป็นแอปสีม่วงๆอันเนี้ยครับผมผมต้องบอกก่อนนะครับใครที่อยากจะหาเงินออนไลน์หรือว่าเป็นมือใหม่ที่อยากจะหารายได้เสริมออนไลน์อะไรพวกนี้แนะนำว่าให้ใช้โทรศัพท์ที่เป็นเกี่ยวกับ Android นะครับผมถ้าใช้เป็น iPhone อะไรพวกนี้จะไม่มีแอปพวกนี้ให้เราหารายได้เสริมกันนะครับผมอ่าแนะนำว่าให้ใช้โทรศัพท์ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับผมก็จะมีแอปพวกนี้ออกมาให้เราหารายได้เสริมให้กับตัวเราเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับผมถ้าใครที่ใช้ iPhone เนี้ยไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมก็ยังมีให้ทำอยู่นะครับผมแต่ก็จะเป็นพวกที่ทำบนหน้าเว็บหรือบางแอปที่เขาทำรองรับบน iOS นะครับผมแต่ถ้าใน Android จะมีเยอะมากกว่านะครับอืมโอเคครับทุกคนเราเข้ามาที่แอป Current กันแล้วนะครับผมแอปตัวนี้นะผมสามารถฟังเพลงแล้วได้เงินนะผมแล้วก็เล่นเกมก็ได้เงินหรือว่าทำแบบสอบถามก็ได้เงินได้เหมือนกันนะครับผมแต่ได้เนี่ยจะได้เป็น coin ให้เรานะครับผมเนี่ย coin ข้างบนเนี่ยมุมซ้ายมือนะครับผมอ่าของผมตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า coin นะครับผมจุดแปดห้านะครับผมเนี่ยครับผมแล้วของรางวัลมีให้แลกมากมายนะครับผมทุกคนบอกเลยแล้วก็ได้จริงนะครับผมมีคนรีวิวมาแล้วในกลุ่มผมไปได้อ่านมานะครับผมคือมีคนได้จริงด้วยนะครับผมคือเขาจ่ายจริงอยู่นะผมไม่แน่ใจว่าจะหยุดจ่ายเมื่อไหร่นะครับผมแต่ตอนนี้คือยังจ่ายจริงอยู่ใครที่ชอบฟังเพลงนะครับผมก็แนะนำว่าให้โหลดแอปนี้ลองมาใช้ดูนะผมคือถ้าทุกคนปิดแอปหรือล็อกหน้าจออย่างเงี้ยก็ยังสามารถฟังเพลงได้อยู่นะครับผมแต่เพลงส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่เป็นเพลงภาษาไทยนะจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษนะครับผมอ่าใครที่ชอบฟังสากลหรือว่าแนวแนวนี้อยู่แล้วก็ลองกันดูได้ครับผมอ่ะเราเข้ามาดูกันก่อนนะครับผมตรงที่คำว่า Music ข้างล่างนี้นะครับผมปึ๊บตรงนี้ครับผมคือ playlist เพลงของเราที่เราจะเลือกฟังครับผมเราสามารถเลือกได้เลยครับมีเยอะแยะมากมายเลยครับผมนี่ มีเกี่ยวกับข่าวด้วยนะครับผมแต่เป็นของทางต่างประเทศหมดเลยนะภาษาอังกฤษหมดเลยนะถ้าใครอยากฝึกภาษาอะไรอย่างเงี้ยลองฟังข่าวอะไรพวกเนี้ยผมว่าในนี้ก็ work อยู่นะครับผมอ่านี่มีข่าวสปอร์ตเกี่ยวกับกีฬา อาร์ แอนด์ บี นี่ครับเพลงสไตล์เพลงนะมีเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่โหเยอะมากจริงๆในส่วนที่เราอยากจะต้องได้ตังค์นะผมนี่ครับผมดูข้างบนนี่ครับผมอันนี้คือหนึ่งนาทีเราจะได้ หนึ่งจุดหก coin นะครับผมตอนแรกผมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า แต่มันตกลงอันนี้ผมไม่รู้ว่าทำไม rate มันถึงตกลงนะเออผมไม่ค่อยชัวร์นะว่าทำไมมันถึงตกลงนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวถ้าผมรู้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมหรือใครที่รู้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดสักเพลงหนึ่งนะครับผมให้ทุกคนฟังว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะสมมุติเรากดเข้าไปที่เพลงเพลงนี้นะครับ อาจจะให้ฟังไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> อย่างนี้ใช่ไหมพอเราฟังไปเรื่อยๆใช่ไหมเรากดออกจากหน้าจอล็อกหน้าจออ่ะเพลงก็ยังเล่นอยู่เห็นไหมล็อกหน้าจอไปแล้วเนี่ยเราก็จะขึ้นแบบนี้ที่เนี่ยโฆษณา ad อะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนผมไม่รู้ว่าหน้าจอผมยังอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจอ ad โฆษณาอย่างเงี้ยผมเวลาปลดล็อกมันก็จะยุ่งยากขึ้นมาหน่อยในส่วนของเพลงก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือเรากดฟังเพลงไปแล้วเราก็จะได้ coin กลับมานะครับผมเพื่อเอาไปแลกเป็นของรางวัลของเรานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับผมหน้าแรกของเรา ตรงนี้นะครับผมก็จะมีภารกิจอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับผมอันดับแรกนะผม Daily Goal นะผมก็คือให้เราเข้ามาทำคะแนนเนี่ยให้ถึง สี่ร้อย point นะครับผมเราก็จะได้บวกไปอีก แปดสิบ coin ของเรานะครับผมอ่าผมทำให้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ coin ผมก็จะได้ coin เพิ่มประมาณ สิบสอง coin ประมาณนี้ครับผมเขาก็จะให้เราเพิ่มนะผมในส่วนของด้านเกมนะผมข้างหน้ามีเกม Offer Survey นะครับผมเราก็กดเข้ามาที่เกมก่อนครับผมเกมตรงนี้นะครับผมก็คือจะให้เราโหลดเนี่ยแล้วก็เล่นนะครับผมเราก็จะได้สี่ point ในหนึ่งนาทีนะครับผมมาสี่ point ในหนึ่งนาทีในการที่เราเข้าไปเล่นเกมเกมนี้นะครับผมสองเกมนี้นะครับผมอ่าโอเคมาดูกันต่อสำหรับ offer นะครับผมก็จะมีให้เลือกสองตัวเลือกแล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวเลือกไหนนะครับผมอืมก็จะมีภารกิจให้เราไปทำนะครับผมเราเลือกได้เลยครับว่าเราจะเลือกทำภารกิจอะไรก็เหมือนให้เราเนี่ยครับผมรับภารกิจตรงนี้ไปนะผมปุ๊บแล้วให้เราเนี่ยไปโหลดแอปนี่โหลดแอปอย่างนี้เข้ามาในเครื่องนะผมแล้วก็เล่นเกมเกมนี้แต่เงื่อนไขก็ต้องอ่านกันก่อนอีกทีนึงนะครับผมบางทีเขาอาจจะให้เราเล่นเจ็ดวันแล้วค่อยมาได้รับ coin ของเราคืนนะครับอ่าโอเคครับผมแล้วก็จะมาที่ survey ครับผมทุกคนรู้กันอยู่แล้วก็คือแบบสอบถามอ่าในนี้มีแบบสอบถามนะผมแต่ตอนนี้คือ no survey available ก็คือตอนนี้ไม่มีแบบสอบถามให้เราทำแล้วครับผมเราก็ไปกันต่อครับผมมันจะมีวิดีโอเนี่ยครับผมให้เราดูวิดีโอแล้วเราก็จะได้ coin ของเรากลับมานะครับผมก็เหมือนดู ad โฆษณาทั่วไปครับผมอ่าประมาณนี้
A few moments later.
อ่ะโอเคนี่แค่นี้เราก็ได้ coin มาแล้วนะครับผมได้มาเก้า coin นะครับผมอ่า coin เราจะหมุนๆขึ้นเห็นไหมอ่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนี่ง่ายๆครับผมแค่นี้เองครับการดูวิดีโอแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือเรื่องของของรางวัลนะครับผมผมแนะนำก่อนนะครับผมว่าถ้าใครที่จะสมัครแอปนี้นะผมให้ใช้อีเมลที่เชื่อมกับ PayPal ไว้จะดีที่สุดนะครับผมเวลาถอนเงินอะไรเงี้ยมันจะได้ถอนง่ายนะครับผมแต่สำหรับใครที่ไม่มีบัญชี PayPal หรือว่าสมัครไม่ได้ทันแล้วนะครับผมก็จะมีร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไปอะไรเงี้ยเออเราก็ไปขออีเมลของเขามาแล้วก็กรอกไปสมัครไปก็ได้นะครับผมเพื่อเวลาเราถอนเงินอย่างเงี้ยอ่า PayPal จะได้โอนให้ทางเขาเลยแล้วเราก็ถอนเงินเรากลับมานะครับผมเขาก็จะให้เงินสดเรากลับมานะผมแล้วเราก็เสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อยให้กับทางร้านค้าเขานะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมเรามาดูที่ของรางวัลนะครับผมไม่ได้มีแค่ PayPal นะมีอย่างอื่นอีกนะครับผมอ่า ปึ๊บนี่นะครับผมของรางวัลนะครับผมก็จะมีบัญชี PayPal หนึ่งดอลลาร์ PayPal สามดอลลาร์ PayPal หกดอลลาร์นะครับผมก็มีหูฟังนะครับผมของอะไรผมไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็มีเหมือนอ่านาฬิกาสมาร์ทวอทช์ลำโพงนะครับผมแล้วก็มี Google Pay ด้วยครับสิบดอลลาร์นะครับผม PayPal สิบดอลลาร์ PayPal ยี่สิบดอลลาร์แล้วก็มีโดรนนะครับผมโดรนเวลาแลกนะครับผมให้เราดูข้างล่างนะครับผมคะแนน point ของเราว่าเราเนี่ยจะต้องใช้กี่ point ในการแลกนะครับผมส่วนโดรนเนี่ยใช้ประมาณ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย point ในการแลกเลยนะโอ้โห เยอะมากๆเลยนะแต่เท่าที่ผมคิดนะถ้าเรามองว่ามันเป็นรายได้เสริมนะหนึ่งปีเนี่ยเราฟังเพลงเนี่ยอาจจะไม่ฟังครบทุกวันอาจจะฟังสักสองร้อยวันสามร้อยวันแบบคืนนี้ผมคำนวณแบบคร่าวๆไว้ในหัวนะอาจจะได้โดรนหนึ่งตัวนะหนึ่งภายในหนึ่งปีนะผมถ้าเราฟังไปเรื่อยๆหรือว่ามีการแบบว่าทำภารกิจอย่างอื่นไปด้วยอ่าอาจจะมีอาจจะได้อาจจะมีสิทธิ์ได้โดรนนะหรือไม่ก็ PayPal เนี้ยยี่สิบดอลลาร์อย่างเงี้ยผมหนึ่งปีนะผมคือมันเป็นรายได้เสริมไม่ใช่รายได้ที่แบบจะได้ทุกเดือนทุกเดือนผมว่ามันมันยากอยู่นะเพราะว่า point มันก็ไม่ได้ขึ้นง่ายขนาดนั้นนะครับผมใครจะมีเวลาฟังเพลงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ใครมีก็ก็ดีครับผมแต่ใครที่แบบต้องทำงานในออฟฟิศหรือว่าทำอย่างอื่นไปด้วยอย่างนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลามากสักเท่าไหร่ในการมาทำนะครับผมอ่าต่อมานะผม music นะผมผมพูดไปแล้วนะผมไปต่อที่ library เลยอ่า library ก็คือเหมือน list เพลงของเราครับผมว่าเราชอบฟังเพลงแนวไหนแนวไหนมันก็จะขึ้นไว้ให้นะครับผมอ่าต่อไปนะผมการชวนเพื่อนนะผมสามารถชวนเพื่อนได้ด้วยนะผมใครชวนเพื่อนก็จะได้สองร้อย point ไปนะผมแล้วก็เวลาเพื่อน login เข้ามาเนี้ยฟังเพลงเงี้ยเราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เพื่อนฟังไปด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปทุกคนก็กดโหลดได้เลยนะครับ โอเคครับ ในส่วนของแอปแอปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะตอนสมัครสมาชิกแอปเนี่ยครับผมให้เราเนี่ยลงทะเบียนโดยใช้อีเมลบัญชี PayPal ของเรานะครับผมไม่งั้นเนี่ยเวลาถอนเงินเนี่ยมันจะมีปัญหาได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่มีบัญชี PayPal นะครับผมเพราะว่าในส่วนของการถอนเงินวิธีถอนเงินตรงเนี้ยผมยังไม่เห็นนะว่ามันถอนเงินยังไงนะผมยังหาวิธีไม่ได้นะผมแต่ในส่วนตัวผมคิดว่าเนี่ยถ้าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยเราตั้งได้นะผมอันนี้เราตั้งได้เหมือนกันนะสมมุติเราจะตั้งเอาหนึ่งดอลลาร์ผมแล้วก็ set goal ตรงนี้กด change ตรงนี้ครับผมมันก็จะเป็นหนึ่งดอลลาร์ให้กับเรานะครับผมนี่หนึ่งดอลลาร์ตอนนี้ผมมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าหนึ่งดอลลาร์อ่าหนึ่งดอลลาร์มีค่าประมาณสักสามสิบบาทสามสิบเอ็ดบาทประมาณนี้นะครับผมอ่าถ้ามันครบก็คือมันจะโอนเข้าบัญชี PayPal ให้เราเลยนะครับผมเท่าที่ผมคิดนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ใครที่ชอบฟังเพลงได้เงินก็ลองโหลดไปเล่นกันดูมันมีอะไรอย่างอื่นให้ทำภารกิจอย่างอื่นให้ทำเยอะแยะนะครับผมอ่าลองโหลดไปเล่นกันดูก็ได้นะครับผมผมมาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตอะไรให้ฟังยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันในเพจ Cam BKK กันนะครับผมว่าจะมีอะไรอัปเดตหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองมาติดตามกันสำหรับแอปแบบนี้นะครับผมเออไว้เจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ